พระองค์ทรงตรัสแก่บุคคลผู้ทูลถามว่า ความพ้นทุกข์ถึงพระนิพพานได้เฉพาะ ผู้เป็นสาวกของพระองค์เท่านั้นหรือลัทธิอื่นหรืออย่างอื่นเขาจะสามารถจะพ้นทุกข์ได้หรือเปล่า ได้ไหมพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงมีพระดำรัสว่า บุคคลใดชุมนุมใดบริษัทใดก็ตาม ถ้าผู้ปฏิบัติ ทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ด้วยอริยมรรคประกอบไปด้วยองค์แปดแล้ว บริษัทนั้นคณะนั้นหมู่นั้นลัทธินั้นอาจารย์นั้น จะต้องได้ถึงพระนิพพานเหมือนกันหมด พระองค์ตอบอย่างฉลาดพระองค์ไม่ว่าได้เฉพาะสาวกของเราและกับเราเท่านั้นพระองค์ไม่ตอบนะ พระองค์ตอบเรื่องธรรมเอาธรรมมาตอบ แต่ทำให้สมบูรณ์อย่างนี้นะ ทีนี้เขาก็รู้ได้ว่าธรรมเหล่านี้มันอยู่ใน ศาสดาไหนทีนี้เขาก็รู้ได้นะมรรคประกอบไปด้วยองค์แปดอะไรบ้าง คืออย่างนั้นอย่างนั้นอบรมอย่างนั้นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ เมื่อเขาศึกษารู้เรื่องนี้แล้วเขาก็ไปตรวจดูสิอาจารย์ไหนมี ประพฤติปฏิบัติตามนี้ เขาก็รู้ได้ทีนี้ ไปอยู่เฉพาะในหมู่นั้นขณะนั้นขณะนั้นไม่มีเพราะไม่ถูก ต้องตามหลักนี้ก็ถืออันนี้เป็นตำราเป็นเครื่องวัดเสียแล้ว เขาก็รู้ได้ พระองค์ไม่ตอบไม่อวดว่าของเราเท่านั้น ถูกต้องเขาคนอื่นผิดอันนี้เป็นมันเป็นทิฏฐิขึ้นมาพระองค์ตอบอย่างฉลาด ไม่แสดงทิฏฐิของพระองค์หรือของสาวกพระองค์โอ้อวดให้คนใครๆเขา มองเห็นว่าในแง่ที่ว่าใช้ ไม่มีอุบายแล้วไม่มีปัญญาในการพูดในการสอน ว่าให้กระทบผู้อื่น พระองค์ฉลาดอย่างยิ่งในการพูดไม่ให้กระทบ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราจิตใจของเรา มีนิสัยน้อมไปในนี้ตรวจตามตรองตามปฏิบัติตามมันรู้ได้ไม่ใช่ว่ารู้ไม่ได้ ปฏิบัติไปด้วยตรองตามไปด้วย มันเพราะมันมีทางไปทางมาทางเกิดทางดับไม่ใช่ว่ามันมาลอยๆเรียกว่ามีเหตุมีผล เราเอาหลักจาก สองอย่าง ทางผิดทางถูกหรือกุศลอกุศลหรือบาปหรือบุญที่พูดกันเนี่ย มาจากส่วนเนี่ยนั่นเป็นกิริยาพูดบัญญัติ แต่หลักธรรมะแล้วมันอยู่ในจุดทางเดียวกัน ทางผิดทางถูก เรารู้ได้เห็นได้ ตามความเป็นจริง เหมือนท่านว่า เกิดแก่เจ็บตายมันก็มีจริงนี่ไม่ใช่ว่าไม่มี ในส่วนทุกข์ สติปัญญาที่กำหนดรู้ทุกข์เหล่านี้มันก็มีจริงเมื่อเราเรียนเราศึกษาเรารู้เห็นจริงๆว่าของมันมีอยู่แล้ว เมื่อเห็นจริงส่วนทุกข์จริงเนี่ยใครเล่าชอบสินี่ ใครเป็นผู้หลงใครเป็นผู้ชอบ มันก็ต้องถึงผู้รู้ผู้เห็น ผู้เข้าใจมันก็กระเทือนถึงกัน มันไม่ เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยที่ละไม่ได้ เพราะมันรู้แล้ว ว่าไม่ดี แต่ถ้ามันยังหลงอยู่มันก็ต้องละไม่ได้จริงๆถ้าสติปัญญายังไม่มีกำลังเรียกว่าไม่มีอินทรีย์แก่กล้า หรือเรียกว่าไม่มีบารมี บารมีอะไรศีลบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมี สิ่งเหล่านี้แหละมาเป็นบารมี ที่ไม่มีเพราะอะไรเพราะเรายังไม่ได้อบรมไม่ได้สั่งสมให้มีในใจของเรา สิ่งเหล่านี้กำลังใจของเรา อดทนก็ยังอ่อนความเพียรก็ยังอ่อนสมาธิก็ยังอ่อนปัญญาก็ยังอ่อน การเสียสละก็ยังอ่อน การอุเบกขาก็ยังอ่อน บารมีก็เลยอ่อนไปด้วยไม่ใช่บารมีไม่ใช่เพียงแต่คำพูดเฉยๆมันมีตัวมีตน มันมีธรรมะมันมีปรากฏการณ์ ไม่ใช่แต่เป็นคำพูดแต่โดยมากคนก็พูดตามๆกันเวลานี้ โดยไม่ได้คำนึงถึงหลักอันนี้อ่อนแล้วทำให้กล้าได้ไม่มีทำให้มีขึ้นได้ ที่เรียกว่าเรามาฝึกนี่แหละ เรียกว่าทำให้มีขึ้นเพราะฉะนั้นการฝึกต้องมีหลักในการฝึก มีการรับรองตัวของเราเองมีหลักในตัวของเราเอง เชื่อมั่นในตัวของเราเองไม่ใช่ฝึกลอยๆเข้าจูงไปลอยๆต้องเข้าหาหลัก เรียกว่าสมาธิคือทำหลัก เรียกว่าภาวนาคือสร้างหลัก ฐานในการเชื่อในการถือ ให้เราสามารถรับรองการปฏิบัติของเราได้โดยตนเอง จึงสมกับสวากขาโตเรียกว่าสันทิฏฐิโกที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ถ้าปฏิบัติลอยไม่มีหลักในตัวเองมันก็เชื่อไปเรื่อยลอยเขาว่า ดูว่าวันนั่นดีเลิกนั่นดีก็ไปเชื่อเขา เขาว่าอย่างนั้นก็ไปเชื่อตามเขาเลยไม่มีอะไรมีหลัก อันนั้นให้คุณให้โทษ เลิกดวงดาวยาม อะไรต่างๆไปเชื่อมงคลตื่นข่าวไป108สิ่งเหล่านี้มีอยู่ทั่วๆไป หนังสือบางเล่ม ที่เราตรวจดูแล้ว มันเขียนของคน มีความรู้ แต่ ความรู้ไม่มีหลัก ที่ถูกต้อง ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงรับรอง อันนี้ ถ้าเราไม่มีทางเลือก ก็นึกว่ามันถูกต้องมันดีจริงๆแต่เราพิจารณาแล้ว ที่เคยเห็นที่ปรากฏมาแล้ว ในหมู่ปฏิบัติแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องวิเศษ เป็นเรื่องความหลงเท่านั้น พวกเขาทรงพวกเขาศีลนั้น ไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นในตัวของเราเอง ไม่ได้สร้างสติปัญญาในตัวของเราเองไม่จากคนอื่นก็ไม่ผิดอะไรกับศาสนาคริสต์เชื่อพระผู้เป็นเจ้าที่มาสร้างโลก ใครเชื่อจริงๆมาเข้าทรงเข้าศีลก็ไม่ผิดอะไร มันไม่ได้เป็นสติปัญญาของเราเองมัน คนอื่นเขา สิ่งอื่นมาชวนในพูดมาชวนในว่า แต่มันเป็นได้จริงนะที่น่าอัศจรรย์ที่ คนวิปลาสก็ดีคนเข้าทรงก็ดีมันคล้ายๆกันคนที่ปฏิบัติจิตที่เรียกว่าวิปัสสนูกิเลส มันสามารถรู้เหมือนกันกับคนเข้าศีล มันเก่งไงไม่ย่อยคนเข้าศีลก็คล้ายกับวิปัสสนูกิเลสอันนี้เอง ที่มันเกิดขึ้นในนั้น ที่อาตมาเขียนในประวัติหลวงปู่ฝั้นที่เรื่องในชีตัดนะ นั่นไม่ใช่ย่อยนะสามารถจะไปรู้กำหนดจิตรู้อะไรต่ออะไรต่างๆแต่อย่างนั้นรู้ชีวิตของไม่ชีตัดบั้นปลายผลที่สุดว่ามันเสื่อมมันนี่ไปแล้วมันก็ ไปไม่รอด ตัวเองจะช่วยตัวเองไม่ได้ หลายหลายคนที่มันเคยเป็นอย่างนั้น มี ถ้าอยากเป็น ให้ฝึกให้ก็ได้ แต่ไม่เอาไม่ใช่เพราะไม่มีประโยชน์ มีคณะหนึ่งเขาฝึกกันโอ้ยมันสนุกจริงๆเนี่ยเขาไปเที่ยวสวรรค์ ไม่ใช่สนุกเฉยๆพอไปเห็นเนี่ยลุกขึ้นโลดเต้นรำฟ้อนจนสนุกจริงๆจริงๆจริงๆแสดงกิริยาท่าทาง ขึ้นมา คือมันเป็นในจิตใจเรียกว่า มโนที่มัน ที่กิเลสมันสนับสนุนแล้วมันก็แสดงกิริยาออกโดยเมื่อจิตมันถึง ตอนนั้นมันเปลี่ยน ละเอียดได้โดยธรรมดาแล้วไม่รู้ มันหลงไปได้มันทำไปได้กิริยาไปได้ เข้าสิ่งนี้ มีคณะหนึ่งที่เขาฝึกกันไม่ใช่อื่นไกลนะ ภาวนาพุทโธนี่แหละ แต่กำหนดลมหายใจเร็วๆเข้าออกเร็วๆพุทโธพุทโธพุทโธเร่ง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 เข้าเร็วเข้า ความตายจะมาถึงเดี๋ยวนี้เร่งเข้าพุทโธพุทโธพุทโธเอาเร่งเข้ารีบไปให้พ้นทุกข์ พอเร่งพ้นเร่งเร่งทำไปทำไปไป ผลที่สุดเวลามันนี่ขึ้นมา มันว่างมันถึงความแต่จิตรวมพอสงบแล้วโอ้อยากเห็นอะไรมันก็เห็นอะไรทีนี้ แล้วแต่มันน้อมไป ทีนี้ อาจารย์ผู้สอนผลที่สุดตัวเองก็สึกเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีอะไรเลย คนลูกศิษย์ลูกหาก็ศึกหาแล้วไปผู้เป็นก็ไม่มีอะไรเลย ที่เขาสอน แบบนั้นมันก็ ไม่มีอะไรเลย คือมันไม่ถูกทางนั่นเองพอออกจาก สมาธินั้นแล้วมันก็ไม่มีอะไร เวลาความโกรธความหลงมันก็มีอยู่ทั่วไปมันไม่ได้แก้ไขจิตใจ โดยเฉพาะไม่เกิดสติปัญญาอบรมจิตใจโดยเฉพาะมันมาจากอย่างอื่น มาจากความหลง หลงเห็นหลงรู้หลงนี่หลง เวลาจะเอาจริงแล้วมันความหลงมันเอาจริงมันเอาจริงมันไม่ได้ มันไม่เป็นอริยสัจ มันไม่เป็นทางจริงพวกเข้า สิงเข้า ทรงก็เหมือนกัน ไม่ได้ประโยชน์พวกนี้ได้แต่พิธีการเท่านั้นบวงสรวงบูชาอ้อนวอนขอ อย่างนั้นเนี่ยตัวเองไม่มีอะไร ไม่ได้สติปัญญาอบรมตัวเอง มันเป็นการงมงายไป โดยอาการต่างๆ ใครก็ว่าพึ่งแต่สิ่งอื่นอย่างเดียวตัวเองไม่มีตัวก็เป็นทาสของคนอื่นเท่านั้นเองแล้วแต่เขาจะใช้ มันไม่เป็น อิสระ เรายอมเป็นทาสสิ่งอื่นทาสอันอื่นแต่พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ให้ยอมอย่างนั้น ให้เรารู้ด้วยตนเองเห็นโดยตัวเองเชื่อตัวเองช่วยตัวเอง ปฏิบัติตัวเราเอง จึงจะถูกอันนี้เป็นหลัก ในการเชื่อถือและในการ ปฏิบัติ จึงไม่เรียกว่างมงาย หยุดเท่านี้วันนี้ พูดมากอีกแล้วกัน หลังจากสวดมนต์ไหว้